คุณคิดว่าผมประสบความสำเร็จทุกวันนี้ได้เพราะอะไรครับ เรียนเก่ง บ้านรวย หรือว่าโชคดี ไม่ใช่เลยครับ จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างที่คุณคิด แต่ที่ผมมีอย่างทุกวันนี้ได้ เพราะ Unilever Network ผมเกิดมาต้นทุนชีวิตผมต่ำมากครับ เรียนไม่เก่งฐานะยากจน พ่อแม่แยกทางกัน บุคลิกหน้าตาไม่ดี แต่ผมก็เป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนนะครับ หลังจากเรียนจบปริญญาตรีทางด้านเกษตรที่มหาลัยแม่โจ้ก็ได้มีโอกาสไปบวชนะครับ เป็นพระ เราก็มีโอกาสได้เจอกับหลวงพี่ท่านหนึ่ง เราก็สอบถามหลวงพี่ว่าหลวงพี่ทำอะไรครับ หลวงพี่ก็บอกว่าหลวงพี่เนี่ยเรียนวิศวะไฟฟ้าม.เกษตรปี 4 ทำงานพิเศษไปด้วยมีรายได้10,000 กว่าบาทเราก็รู้สึกประทับใจครับว่าเขายังเรียนไม่จบแต่เขามีธุรกิจเขามีรายได้หลักหมื่นละเราก็สอบถามหลวงพี่เขาไปทุกวันนะครับว่าหลวงพี่ทำอะไรหลวงพี่ทำอะไรนะครับจนวันสุดท้ายเนี่ยผมจะสึกนะครับผมก็มาบอกกับหลวงพี่ว่าหลวงพี่บอกเถอะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกไหมหลวงพี่เขาก็ยอมบอกนะครับบอกแค่ Unilever เนี่ยเปิดธุรกิจเครือข่ายนะครับเปิดที่ไทยเป็นที่แรกและเพิ่งเปิดได้ไม่กี่ปีทำให้ผมรู้สึกว่าโอกาสที่ผมจะมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะมาแล้วครับ หลังจากที่สึกนะครับก็ไม่มีเงินผมก็ต้องเอาทองเนี่ยไปจำนำเพื่อเอาเงินเนี่ยมาสมัคร600 บาทแล้วก็ซื้อสินค้าบางอย่างไปใช้แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ไปตามความฝันเราก่อนเปิดร้านอาหารแล้วก็เปิดร้านขายต้นไม้ด้วยเราเรียนทางด้านเกษตรมานะครับเปิดเดือนเดียวเจ๊งครับก็ทำให้เรารู้ว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดหลังจากนั้นก็มาทำงานประจำนะครับเป็นพนักงานจัดสวนแล้วก็เซลล์เคมีเกษตรนะครับมีรายได้ 8,000 บาทในระหว่างนั้นเนี่ยก็ทำธุรกิจ Unilever ไปด้วยจนสามารถปรับตำแหน่งแรกได้นะครับมีรายได้ 7,000 บาทโหรู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่าทำพาร์ทไทม์แต่รายได้ 7,000 ผมเลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำนะครับและมาทำธุรกิจ Unilever Network เต็มตัวครับ ช่วงแรกในการทำธุรกิจนะครับต้องบอกว่าอุปสรรคเยอะมากๆคนในครอบครัวเนี่ยก็บอกให้ไปทำงานประจำดีกว่าคนรอบข้างเนี่ยที่เราไปแนะนำสินค้าก็บอกให้เราไปใช้สินค้าให้ดีก่อนแต่เป้าหมายในการที่เราจะมีรายได้หลักแสนเนี่ยมันชัดเจนมากนะครับก็กลับมาศึกษาธุรกิจนะครับทำงานอย่างต่อเนื่องใช้สินค้าและเรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอดจนสามารถรับรายได้หลักแสนและประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ สิ่งที่ผมได้รับจากธุรกิจ Unilever Network แน่นอนครับรายได้6หลักอย่างต่อเนื่องและมั่นคง มีรถยุโรปในฝัน มีบ้านท่ามกลางธรรมชาติ ผมได้ท่องเที่ยวฟรีกว่า 20 ประเทศทั่วโลกครับ แล้วได้ใช้ชีวิตที่อิสระอย่างที่ผมต้องการ ชีวิตผมมาไกลเกินฝันมากครับ ยังคิดไม่ออกเลยครับว่าถ้าไม่ทำธุรกิจ Unilever Network เนี่ยชีวิตจะเป็นยังไง วันนี้ครับแค่คุณสมัครธุรกิจ Unilever Network นะครับก็เท่ากับคุณสำเร็จไปครึ่งหนึ่งละ มี 3 เรื่องนะครับที่อยากจะฝากเอาไว้ เรื่องแรกคือการตั้งคำถามกับตัวเองนะครับ หลายๆคนเนี่ยถามว่าทำไมฉันถึงไม่สำเร็จ ให้เปลี่ยนเป็นแล้วทำยังไงล่ะ ฉันจึงจะประสบความสำเร็จ ข้อ 2 ครับ เชื่อมั่นในตัวเองครับว่ามนุษย์เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ ข้อ 3 ครับ เชื่อมั่นในธุรกิจ Unilever Network ว่าจะทำให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ เพียงเท่านี้ครับ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับ